แสงสว่างนะครับมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตของพวกเรานะครับซึ่งใช้ในการประกอบอาชีพทำให้พวกเราเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวก
ภาพของตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวของตลาดน้ำที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เวลานักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของดำเนินสะดวกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งอะไรที่เรามีความภาคภูมิใจเสนอ
สมัยก่อนเนี่ยตลาดน้ำเราเนี่ยจะใช้เป็นเรือพาย แต่พอตลาดน้ำเนี่ยเริ่มโตขึ้นเนี่ยมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องเรือยนต์ก็เลยมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของเสียงแล้วก็ควันนะครับ ก็มีเสียงสะท้อนนะครับ จากคนในชุมชน
มันก็เหม็นนะคะ เพราะว่าพายตามหลังเขาไปเนี่ยมันเหม็น
เนี่ยเสียงดังอย่างเงี้ย
เราก็มีการ รวมตัวนะครับ ประชุมไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เทศบาลอำเภอแล้วก็หน่วยงานนะครับ จนมาเจอ PEA นะครับ เข้ามาร่วมสนับสนุนในการคิดค้นนะครับ เกี่ยวกับพลังงานสะอาดเพื่อเกิดเรือไฟฟ้าครับ เกิดขึ้น
การสนับสนุนเครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้าเราก็จะพยายามรักษาวัฒนธรรมในการขับเรือแบบเดิมไว้สำหรับเรืออีปาร์ฟที่เรามาสนับสนุนให้เนี่ยครับผมจะมีการขับในลักษณะคล้ายๆกับของเรือหางยาวเราก็เลยมาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปโดยการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซลหรือน้ำมันเบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าโดยที่เราออกแบบให้มีแผงเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อที่จะสามารถชาร์จกับแบตเตอรี่แล้วก็จากแบตเตอรี่นะครับจ่ายไปที่ตัวมอเตอร์ซึ่งมอเตอร์เนี่ยเราก็จะใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้โครงการนี้ได้มีการสนับสนุนไปแล้วจำนวนห้าลำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ก็ได้มีการสนับสนุนไปอีกจำนวนห้าลำสิ่งที่เราพัฒนาในระหว่างปีนั้นก็คือเราเพิ่มขนาดมอเตอร์เพิ่มขนาดของแบตเตอรี่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มจำนวนแผงเซลล์แสงอาทิตย์จำนวนสองแผง
พอเปลี่ยนมาใช้เรือไฟฟ้านะครับ ปัญหาที่เคยมีก็เปลี่ยนไปครับที่ว่าเรือไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะเงียบเงินที่เคยเติมน้ำมันเรือเครื่องยนต์นะฮะเราก็ เก็บไว้ได้ เพราะว่าเราสามารถไปชาร์จแบต
ไม่ส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้านนะครับไม่มีควันรบกวน และเวลาที่นักสื่อความหมายท้องถิ่นเล่าเรื่องราวต่างๆในระหว่างเส้นทางเนี่ยมันก็จะจับใจความได้ดีหรือแม้ไม่ต้องเล่าแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเก็บเกี่ยววิถีงดงามสองฝั่งคลองเขาก็มีความสุขเพราะว่า เออมันสงบดีนะ slow life ดี
ต้องบอกก่อนนะครับว่าชุมชนดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นชุมชนที่หนาแน่นพอสมควรนะครับ บ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้นะครับที่อยู่ติดติดกันแล้วก็ติดริมคลองนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมาก่อนนะครับ ชุมชนของเรานะครับ ก็ได้มีช่างเนมนะครับ เป็นจิตอาสาอีกคนหนึ่งนะครับ ในการทำประโยชน์เพื่อชุมชน สวัสดีครับช่างเนม
ความสำคัญของช่างไฟนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้ คือมันต้องอาศัยทักษะความชำนาญหรือประสบการณ์ มาตรฐานของไฟฟ้ามีความสำคัญมากๆนะครับ เราจะต้องใส่ใจรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สายให้ถูกชนิดกับโหลดที่เราต้องใช้ เราต้องดูหมด ไม่ใช่ว่าต่อพ่วงกันไปเรื่อยๆ ตัวผมเองจบการอบรมจากโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งช่างไฟฟ้าของ PEA นะครับ เราได้อบรมก็เหมือนเราได้ไปเรียนรู้เฉพาะด้านในการทำไฟ ตอนนี้ครับตลาดมีการค้าขายกันมากขึ้น อยากให้ดูแลเรื่องจุดจ้ำไฟต่างๆ ภายในร้านหรือภายในตลาดเราเนี่ยครับให้อยู่ในสภาพที่มันพร้อมที่จะใช้งานครับ ที่ราชบุรีก็ไม่ได้มีแค่ตลาดเดียว อย่างเช่น กาดวิถีชุมชนคูบัว ที่นี่ก็เป็นตลาดเก่าแก่ของราชบุรีครับ
ทีนี้เรามีร้านค้าทีแรกเลยยี่สิบเจ็ดซุ้มยี่สิบเจ็ดร้านค้านะมันก็ง่ายสายไฟมันก็น้อย พอนักท่องเที่ยวมาเยอะก็ต้องใช้ซุ้มเพิ่มไฟฟ้าก็เพิ่มทีนี้สายก็ลงระยงระเยงไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเดี๋ยวช็อตตรงนู้นเดี๋ยวช็อตตรงนี้ร้านค้าเราเนี้ยเป็นไม้ไผ่เป็นหลังคาจากติดไฟง่ายนะ ทุกทีอยู่ๆค่ายๆไปไฟดับ
ของเดิมนี่มันคือมันก็เขาต่อสายธรรมดาใช่ไหมต่อสายธรรมดามันก็อันตรายมาก
อย่างของเก่าเนี่ยดูแล้ว <laughs> เสี่ยงมากเลย แล้วก็ไม่มีตัวตัดไฟไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคค่ะพอมีไฟตัวใหม่เนี่ยค่ะรู้สึกว่าสบายสะดวกและอีกอย่างปลอดภัยกับพวกแม่ค้าทุกคน
พอ PEA มาทำเนี่ย ก็เกิดความมั่นใจทำให้แม่ค้าเนี่ยค้าขายอยู่ในตำบลไม่ต้องหาแบกข้าวของไปกรุงเทพแล้วอยู่กับครอบครัวเกิดความอบอุ่นในครอบครัวด้วย
อย่างทางวัดเรานะครับ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องโบราณสถานนะครับ เป็นของที่เก่าแก่นะครับเขาก็ได้สนับสนุนนะครับ ไฟในวัดนะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี เนี่ยก็จะสว่างฝ่าแล้วก็ประหยัดไฟฝ่าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้กับโลกครับ
สำหรับโครงการในพื้นที่ของตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบในการพัฒนา ซึ่งนอกจากนี้มันก็จะมีโครงการในลักษณะที่เป็นพลังงานทดแทนในพื้นที่รับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบสี่ จังหวัดอีกเหมือนกัน การสร้างแสงสว่างและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชุมชนนะครับ PEA เนี่ยก็จะช่วยในการอนุรักษ์ แล้วก็รักษาวัฒนธรรมอันดีในการท่องเที่ยวของชุมชน พร้อมกับดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันครับ